สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์อาหาร IBF ฮาลาลแน่อร่อยจริง
ช่วงสุดท้ายชนทุกปัญหากับสามารถนะครับวันนี้วันศุกร์ที่ 8 พฤศจิกายน 2556 วันที่วุฒิสภาเนี่ยนะครับโดยประธานวุฒิคุณนิคมไวยรัชพานิชนั้นก็เรียกประชุมเป็นการด่วนเลยนะครับสำหรับการพิจารณาร่างพรบนิรโทษกรรมนะครับแต่ว่าทางกลุ่ม 40 สวแสดงท่าทีไม่เห็นด้วยมาตั้งแต่ต้นนะครับก็เลยไม่เข้าร่วมประชุมทำให้ที่ประชุมวันนี้ไม่ครบองค์ประชุมครับ149 คนมาลงชื่อ 68 คนนะครับก็ปรากฏว่ามันต่ำกว่านะครับที่ควรจะเป็นคือต้องมีทั้งหมดเนี่ยนะครับ อย่างน้อยก็ครึ่งหนึ่งนะครับก็คือจะต้องมีนะครับอย่างน้อยก็ประมาณสัก 80 กว่านะครับแต่ว่าสุดท้ายมาเพียงแค่ 68 คนนะครับก็เลยทำให้การประชุมเนี่ยมันมีปัญหายืดเยื้อคาราคาซังถึงขั้นที่ประธานวุฒิเนี่ยต้องพักการประชุมเพื่อที่จะไปคุยกับทางกลุ่ม 40 สวนะครับวันนี้หลายต่อหลายคนที่จับตาดูเรื่องนี้ก็คงอยากจะวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์การเมืองซึ่งมันกำลังอยู่ในช่วงที่ทุกคนต้องจับตาเวทีอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเมื่อสักครู่คุยกับคุณเจ้านนท์ก็คนก็ยังมากันล้นหลามอยู่นะครับนี่ยังไม่นับรวมเวทีของคปท.นะครับที่หน้ากองทัพบกนะครับที่สำคัญเนี่ยก็คือว่าเดี๋ยวต้องรอดูเสาร์อาทิตย์นี้นะครับท่านผู้ชม วันอาทิตย์เนี่ยจับตาเป็นพิเศษเพราะว่าวันอาทิตย์เนี่ยในส่วนของบก.หลายจุดนะครับก็จะแสดงพลังกลุ่มแดงเกินหมื่นนะฮะ เพราะคัดค้านเรื่องพรบนิรโทษกรรมฉบับทะลุซอยแต่ว่าซีกของนปชเสื้อแดงนปชนะครับคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อประกาศแล้วนะครับเดี๋ยวจะอยู่ที่ บริเวณสนามกีฬานะครับอยู่ใกล้ๆกันไม่ห่างกันสักเท่าไหร่ขณะที่เวทีการชุมนุมของประชาธิปัตย์ก็ยังอยู่นะครับของคปท.ก็เข้าใจว่ายังอยู่แล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะมีการนัดเป่านกหวีดตามสถานีรถไฟฟ้าในวันอาทิตย์ด้วยหรือเปล่านะครับถ้ามีโอใจวุ่นวะวุ่นวายนะครับนี่ยังไม่นับรวมที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเด็กจะไปสอบเห็นได้ข่าวว่าจะไปสอบภาษาอังกฤษกันเพียบเลยนะครับโอ้โหก็เลยไม่รู้ว่าวันอาทิตย์เนี่ยสภาพการจราจรจะเป็นอย่างไรนะครับอ่ะวันนี้นะครับนอกเหนือจากปัญหาเรื่องวุฒินะครับประชุมไม่ได้แล้วนะครับเรื่องมาตรา 190 ถ้าท่านผู้ชมคนไหนอยากจะร่วมแสดงความคิดเห็นว่ามันมีนัยยะหรือเปล่าเนี่ยวันนี้เราให้2ประเด็นเลยนะครับท่านผู้ชมครับอ่ะไปที่คุณบางปทุมครับสวัสดีครับคุณบางปทุมครับ คุณบางปทุมครับสวัสดีครับ ยังอยู่ไหมฮะ คุณบางปทุมครับอยู่ไหมครับ เข้าใจว่าน่าจะวางสายไปแล้วนะครับ น่าจะวางสายไปแล้วนะฮะอ่ะก็เดี๋ยวโทรศัพท์เข้ามาใหม่ก็แล้วกันนะครับต้องขออภัยที่อาจจะรอกันนิดหนึ่งนะครับ มีสายอื่นรออยู่ใช่ไหมฮะ คนกบินนะครับคนกบินครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
เป็นยังไงมั่งวันนี้ติดตามเรื่องสถานการณ์การประชุมวุฒิสภาหรือเปล่าคุณคนกบินฮะ
ก็ติดตามบ้างไม่ติดตามบ้างคือตอนเนี้ย ผมว่ามันการเมืองบ้านเรามันเป็นการผมจะพ่วงวงเล็บไปด้วยว่า มันมีการละครตามมาอีกด้วยต่างหากนะ
อ๋อมีเรื่อง
ผมสมมุตินะฮะใช่เขาเรียกผมขอตั้งว่าการเมืองบ้านเราเนี่ยเขาเรียกว่า
ละครด้วยเหรอ
ถ้าผมมีโอกาสทำได้ผมจะไปเพิ่มมันเป็นการเมืองการละครนะครับเพราะว่ามันเล่นละครจริงๆนะครับแล้วก็
อืม อ๋อ
แนบเนียนที่สุดนะครับ
อืม
ผมดูแล้วเนี่ยจะว่าประเทศไทยไม่ดีผมไม่เชื่อแล้วครับประเทศไทยยังดีอยู่นะฮะแต่คนที่ทำให้ประเทศไทยไม่ดีก็คือพวกเรานี่เองนะ
อืม อืม
ส่วนหนึ่งนักการเมืองส่วนสองคนวิจารณ์ทั้งเราท่านเนี่ยละทำให้มันเกิดปัญหาขึ้นมา
อืม
ปัญหามันเนี่ยฮะ ที่จริงแล้วเนี่ย
มันไม่น่าจะเกิดมันก็เกิดเพราะคนใช่ไหม
เดี๋ยวนี้
คนที่แสดงละครในมุมของคุณกบินเนี่ยที่บอกว่าแสดงได้แนบเนียนแสดงได้เก่งเนี่ยคือกลุ่มไหนที่แสดงได้เก่งขนาด
ใช่ อาจารย์ ยกเว้นผมยกเว้นคุณสุเทพก่อนเอาเรื่องเริ่มต้นที่คุณสุเทพเทือกสุบรรณก่อนว่าให้โอกาสรัฐบาลอย่างนู้นอย่างนี้นะครับ
อืม อืมครับ
เหมือนใจดีอ่ะ แต่ที่จริงแล้วไม่ใช่อ่ะเพราะคุณก็ไม่เคยใจดีกับรัฐบาลอยู่แล้วถูกไหมฮะคุณก็รู้อยู่แล้ว 40 สวคุณก็สั่งได้
ไม่รู้สิเขาบอกว่าบางอย่างเขาก็หนุน ก็ไม่ค้านทุกเรื่อง
ถูกฮะ
อืม
แกล้งทำเป็นใจดีงั้นที่จริงคุณอยากให้รัฐบาลล้มไปแทบตายนะครับซึ่งตัวผมเองเนี่ยผมไม่ได้สนใจกับพวกเสียงของรัฐบาลหรือเสียงของฝ่ายค้านเท่าไหร่เพราะถือว่าไม่มีพวกคุณอ่ะพวกผมก็อยู่ได้
อ่า
ประเทศไทยคนไทยก็อยู่ได้แต่ก่อนไม่มีรัฐบาลไม่มีพวกคุณสุเทพพวกคุณยิ่งลักษณ์คุณทักษิณพวกเราก็ยังอยู่ได้ผมก็โตมาได้ตอนนี้ตั้ง48แล้ว
คือไม่ง้อนักการเมืองพูดกันตรงๆ อืมอืม
ถูกไหมฮะ
ครับ
ทีนี้พวกเราเนี่ยไปใส่ใจเขามากเกินไปนะครับและเอาตัวเราไปหมกมุ่นกับเขาเกินไป
อืม อืม
ผมถามว่าเขากินนะเขากินข้าวกินหรูๆกันเขาออกจากสภากันเขาคุยกันเขาด่ากันถ้าเป็นบ้านเราในฆ่ากันตายไปแล้วครับ
ครับ
ข้างรั้วบ้านกันเนี่ยผมกับคุณไปจากทะเลาะกันแบบนี้ฆ่ากันแล้ว
อืม
แต่เขานี่ด่าพ่อด่าแม่กันก็กินข้าวด้วยกันแล้วเราไปทะเลาะกับเขาทำไมเราไปโกรธแทนเขาทำไม
อ่า ครับ อืม
ถูกไหมครับผมไปกรุงเทพเนี่ยเมื่อกี้มีคนท่านหนึ่งบอกว่าบ้านผมยังเป็นฝุ่นเป็นอะไรอยู่เลยคุณจะต้องไปว่าท้องถิ่นแสดงว่าคุณที่คุณพูดคุณก็ยังไม่รู้เรื่องความจริงเลยว่าเดี๋ยวนี้การปกครองเขาแบ่งแบบไหนแล้ว
ครับ อืม ครับแสดงว่าในมุมของคนกบินบุรีคิดว่าคนที่มาเป็นนักการเมืองเนี่ย
ก็เพราะมัวแต่ฟังแต่เรื่องใหญ่ๆเรื่องใกล้ๆตัวไม่ดูเลย
มันก็เล่นไปตามบทบาทของตัวเอง
ใช่
ไม่ใช่ของจริง
ใช่ฮะ
ไม่ใช่ทะเลาะกันจริงไม่ได้โกรธกันจริงไม่ได้เคืองกันจริง
การละคร ผมบอกถ้าแบบนั้นนะผมเป็นคุณทักษิณผมฆ่าตายแล้วผมมีเงินเป็นพันพันล้านน่ะทำไมจะเก็บคนไม่ได้เก็บใครสักคนไม่ได้
อ่า อืม อืมอืมแล้วเราจะต้องทำยังไงถ้าเกิดว่าเราคิดว่านักการเมืองเนี่ยเข้ามาเล่นละครเราในฐานะประชาชนเจ้าของประเทศอำนาจอธิปไตยอยู่กับเราเนี่ยคนควรจะทำยังไงเพราะว่าคือคนกบินนะวันนี้นะปรากฏการณ์วันนี้เนี่ยคนไทยไม่เฉยแล้วนะถ้ากรณีของพรบนิรโทษกรรมนะหลายต่อหลายคนพูดคำนี้แล้วนะ
ฮะ คุณประจักษ์ผมถามอาจารย์ประจักษ์ก่อนอาจารย์ประจักษ์คุกคีกับวงการเมืองมามากกว่าผมอยู่แล้วแต่ผมถามอาจารย์ประจักษ์สั้นๆว่า
ครับ อืม ครับ
เดี๋ยวเนี้ย เงินน่ะ เข้ามามีบทบาทในการเมืองไหม เข้ามีบทบาทในการที่เอาม็อบมานั่งไหมผมถามอาจารย์ประจักษ์อาจารย์ประจักษ์ตอบผมก่อน
อืม ครับ อืมมันก็ปฏิเสธไม่ได้หรอกเรื่อง
ฮะ
เงินเรื่องอะไรเนี่ยเพราะว่าการเมืองเนี่ยมันเป็นเรื่องของการบริหารประเทศชาติมันก็ต้องมีงบประมาณมีโครงการผลักดันนู่นผลักดันนี่หรือแม้แต่เกี่ยวข้องกับเรื่องผลประโยชน์เรื่องใต้โต๊ะเรื่องทุจริตคอร์รัปชันมันที่กลายเป็นประเด็นที่ไทยเนี่ยติดอันดับมาตลอดไงเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้
ฮะถูก ฮะ แต่ไม่ได้หมายถึงว่าการที่จะต้องจ้างคนมานั่งประท้วงเนี่ยอาจารย์
อืม
ถูกไหมครับทีนี้เมื่อ
คือมันมีการใช้เงินอ่ะคุณคนกบินแต่ว่าไม่แน่ใจว่าคนที่มาจะถูกจ้างมาทั้งหมดหรือเปล่าแต่ว่าการชุมนุมเนี่ยมันต้องใช้เงินเรื่องน้ำเรื่องเต็นท์เรื่องเครื่องขยายเสียงเรื่องอะไรพวกเนี้ย
คนก็ต้องจ้างมาประท้วงอย่างเงี้ยถามว่าแสดงว่า ไม่ทั้งหมดอยู่แล้ว ผม กล้ายืนยันว่าคนที่ไปนั่งคุยทั้งหมดก็ไม่ได้จ้างมาทั้งหมด
อืมอืมอืมถูกต้อง
นะครับเป็นคนที่เป็นอุดมการณ์จริงก็มี
ครับ
คนที่จ้างมาก็มีแต่เบื้องต้นมันต้องมาจากคนจ้างก่อนเข้ามากันก่อนนะครับเบื้องต้นนะฮะซึ่งบอกว่าต่างฝ่ายเนี่ยต่างเพื่อที่จะเอาชนะกันเพื่อหวังที่จะบริหารงบประมาณแล้วเงินส่วนหนึ่งทุกคนคอร์รัปชันหมดแล้วครับจะเป็นฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายค้าน
อืม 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 ครับ
คอร์รัปชันหมดแต่ทีนี้เนี่ยตัวผมเองเนี่ยที่ผมบอกว่าผมไม่ค่อยได้ใส่ใจเท่าไหร่เพราะว่าไม่มีพวกคุณพวกผมก็อยู่ได้เนี่ยเพราะว่าหนึ่งเนี่ยประเทศไทยยังเป็นประเทศไทยอยู่นะครับ
ผมก็อยู่ได้อันนั้นเข้าใจ มีหลายคนคิดเหมือนคนกบินนี่แหละแต่ผมถามนิดนึงว่าเอาละเมื่อมันรู้ว่ามันเป็นอย่างนี้เนี่ยประชาชนในฐานะเจ้าของอำนาจอธิปไตยจริงๆเนี่ยจะต้องทำยังไงเพื่อที่จะขจัดนักการเมืองพวกนี้หรือบอกไม่เอานักการเมืองนี่ผมจะอยู่กันเองอาจจะทำยังไง
คือตอนนี้นะผมว่าพวกเราทำอะไรไม่ได้หรอก
ครับ อืม
นะครับ ถึงมันทำไม่ได้ไปแล้วหนึ่งเพราะว่าผมบอกว่าคนกรณีอย่างที่ไปชุมนุมกันน่ะ
ครับ
คนที่ไม่ได้จ้างมีน้อยนะครับถูกคนที่จ้างมีเยอะถ้าคนไม่จ้างมีเยอะทีฮะถึงจะแก้ไขปัญหาได้
อืม อืมอืม
ตอนนี้ผมบอกอย่างเลยว่าตัวผมเองเนี่ยผมไม่ได้ใส่ใจเลยนะฮะ
ครับ
แล้วผมดูเมื่อกี้ท่านผู้หญิงท่านหนึ่งก็เข้ามาก็รุนแรงทุกคนก็รุนแรงหมดถามว่าตัวเองเครียดอยู่คนเดียวคิดอยู่คนเดียว
อืม
คุณทักษิณก็นอนหลับสบายคุณยิ่งลักษณ์ก็สบายคุณอภิสิทธิ์ก็สบาย
ไม่เราก็แชร์กันไปไม่เป็นไรเป็นเวทีประชาธิปไตย ครับครับเอาละเข้าใจคุณกลกบินนะเข้าใจมีคนหลายคนคิดเหมือนคุณกบินนี่แหละขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณนะครับวันหลังโทรมาใหม่นะ
ฮะแต่ไม่ใช่เราไม่สนใจประเทศไทยนะ
ครับ
ผมมาไปกรุงเทพบ่อยผมมาประเทศไทยเจริญนะผมไปมา10
ครับ
กว่าประเทศ
อืมอืมอืม
ประเทศไทยน่าอยู่ตั้งหลายประเทศที่ผมไปมา
ครับครับเหมือนกันอะเหมือนกันขอบพระคุณนะครับคุณคนกบินฮะคนบ้านเดียวกับผมนะครับที่ปราจีนบุรีนะอ้าวคุณหลานย่าโมครับสวัสดีครับ
นะครับ ครับผม สวัสดีครับ
คุณหลานย่าโมครับสวัสดีครับ
ครับผมขอพูดในฐานะคนไทยนะครับ
ในฐานะคนไทยก็ได้ครับพูดภาษาไทยนะไม่ต้องพูดภาษาอังกฤษก็ได้ไม่ต้องพูดภาษา
แต่ผมก็บอกอีก ครับ ครับ พูดภาษาคนไทยเลยภาษาหลานยะโมเลยครับ
ประเทศ เชิญเชิญ
คือผมบอกตรงผมยอมรับว่าผมเป็นคนสีแดง
อืมอืมอืม
กับสีแดงประเภทสุดๆเลยแต่ผมถามว่าทุกวันนี้
ครับ
คนไทยจะอยู่กันอย่างไร
อืม
ผมถามทุกสีครับไม่ว่าแดงว่าเหลืองว่าอะไรทุกสีอะถามว่าพวกคุณต้องการอย่างนี้เหรือที่เห็นประเทศชาติอยู่อย่างนี้
ครับ อืม
ในขณะที่ในกลุ่มอาเซียนพวกเรา10 กว่าประเทศ เขาไปถึงไหนกันแล้วแล้วประเทศไทยเราทำไมจะต้องถอยหลังลงคลอง
อืม
สมมติว่าตอนนี้ประชาธิปัตย์ก็ไม่เอาเพื่อไทย
ครับ
แล้วถ้าประชาธิปัตย์จะเอาอะไรสมมติว่าประชาธิปัตย์ไปเป็นรัฐบาลอีก
อ่า
แล้วทางฝ่ายนี้เขาไม่เอาแล้วจะอยู่กันอย่างไร
อืม
แล้วพวกนำเนี่ยออกมาเล่นละครกันทุกวันมาด่ากันโครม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 เนี่ย
มันก็สะท้อนเหตุการณ์มาในช่วง2-3 ปีที่ผ่านมานี่ไง
ครับมันไม่อายเด็กไม่อายลูกไม่อายหลานบ้างเหรอ
อืม
AEC ก็จะเข้ามาประเทศอื่นก็หัด พูดอังกฤษหัดพูดภาษาสอนลูกสอนหลานสอนค้าขายทำมาหากินกันแต่ประเทศไทยเรายุยงส่งเสริมให้ทะเลาะกัน
อืม อืม
และกระทั่งองค์กรไม่ว่าจะเป็นศาลไม่ว่าจะเป็นอะไรตอนนี้เข้ามากลัวเกื้อการเมืองหมด
ครับ
แล้วเวลามาด่าชาวไร่ชาวนาว่าโง่งี่เง่าผมก็ถามกลับว่าใครโง่งี่เง่า
อืมอืมอืมครับ
เนี่ยผมอันนี้ผมพูดเป็นกลางนะครับผมถามน้องคนไทยต้องการอย่างนี้หรือ
อืม อืมนี่คุณหลานย่าโมเดี๋ยวแลกเปลี่ยนนิดหนึ่งคุณหลานย่าโมคือด้านหนึ่งเนี่ยเอาละอาจจะมีคนคิดบอกว่าแหมถ้ามันทะเลาะกันอยู่อย่างนี้
ทักษิณ ครับ
AEC เราตามหลังท้ายสุดเพื่อนแน่แต่ว่าในมุมของฝ่ายที่เขาออกมาเคลื่อนไหวเนี่ยด้านหนึ่งเขาบอกว่าผมจะไม่ปลองดองกับคนที่
ครับ ครับ
ทุจริตโกงบ้านโกงเมืองอันนี้ก็เป็นเหตุผล
ครับอันนั้นคือเหตุผล
อย่างนี้ฟังขึ้นไหมคุณย่าโมคือบางเรื่องมันเป็นการทุจริตคอร์รัปชันหรือมันมีเป็นคดีความกันอยู่จู่ๆบอกเอาเราเลิกเรากลับมาปลองดองเราเดินหน้าสู่
รับ
AEC อันนี้
ครับ
มันจะเป็นผลบวกหรือจะเป็นผลดีแน่ใจหรือว่ามันจะเป็นผลดีมากกว่าผลลบ
ผมขอพูดอีกนะครับถึงว่าสมมุติว่าเอา ใครบ้างที่ไม่โกงผมถามนิดนึง ทุกคนที่เข้ามาในบ้านในสสน่ะกล้าสาบานต่อหน้าพระแก้วไหมผมไม่โกงแม้ทุกบาททุกสลึงกล้าไหมครับผมถามอย่างนี้
อืม อืม อืมอืม
บางคนมาจากการเล่นสสผมไม่ต้องไปดูอื่นไกลผมดูคนใกล้ชิดสสแถวบ้านผมบางท่านนะครับบางท่านผมวงเล็บไปก่อน
ครับ
จากการก่อนเป็นสสมีเงินแค่ระดับ10 ล้านแต่ตอนนี้มีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านถามว่าเอาเงินมาจากไหน แล้ว
อ๋อเขาไปลงทุนตลาดหุ้นหรือเปล่า
อย่าผม ครับผมว่าตั้งแต่ ประชาธิปัตย์เหมือนกันแต่ชวนแกก็บอกว่าเกจนเกจนแล้วมีนายกที่ไหนมันจนขนาดนายกอบตบ้านผมเขายังรวยเลยครับ
<laughs> อ่า อ๋อเหรออ่าอ่า
แล้วมันนับภาษาอะไรนายกประเทศชาติมันรวยมันจน
อ่าอ่า
แล้วผมขอให้มองนิดนึงในฐานะคนไทยอีกผมว่าเอารักกันดีกว่าไหมเยิมถอยคนละครึ่งทางกันไหม
ครับ อืม อืมอืม
อย่างเช่นอภิสิทธิ์ขึ้นไปด่าเวทีด่าเปล่าเปล่าเปล่าอย่างเงี้ยแล้วแกนนำทางแดงเขาก็ด่าอย่างเงี้ยถามว่า พวกเรายอมกันดีกว่าไหมอะไร
อืม
มีอะไรที่ว่าเราจะจูนกันได้ทำไมเราไม่คุยกันว่าจูนกันแล้วยอมถอยกันดีไหม
ก็มีคนพยายามอยู่นะเอาละก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจคุณหลานยบอกก็ตั้งเป็นประเด็นไว้แล้วกันนะครับขอบพระคุณนะครับ
ครับ ครับอยากให้คน ครับอยากให้คนไทยรักกันนะครับสวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณนะอ่ะก็เป็นเรื่องที่หลายต่อหลายคนก็คิดอย่างนี้แหละคุณคนหลานยะโมฮะหลายคนก็คิดอย่างนี้แหละเพียงแต่ว่ามันยังไปไม่ถึงตรงนั้นเพราะว่าความคิดมันแตกต่างกันอยู่นะขณะนี้บางคนก็บอกว่ามาจะไปปล่อยให้ทุกอย่างเนี่ยคนทุจริตคอร์รัปชันแล้วสุดท้ายกลายเป็นลอยนวลมันก็ไม่ได้อีกฝ่ายหนึ่งก็บอกอ้าวก็พยายามทำเยอะแต่ว่าโดนขวางทุกเรื่องมันก็อยู่อย่างนี้แหละบ้านเรานะเอาล่ะคุณสมคิดครับสวัสดีครับคุณสมคิดครับ คุณสมคิดครับสวัสดีครับ ยังอยู่ไหมครับคุณสมคิดครับ คุณสมคิดครับอ่ะเข้าใจว่าน่าจะสายหลุดไปนะครับต้องขออภัยฮะยังไงก็โทรศัพท์เข้ามาก็แล้วกันนะครับ วันนี้เนี่ยเราอยู่กับ2ประเด็นเลยนะครับจะมาตรา190ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องที่ทางวุฒิสภาวันนี้เนี่ยก็ปรากฏว่ากลุ่ม40 สวเนี่ยครับไปที่รัฐสภาจริงแต่ว่าไม่ได้เข้าร่วมในห้องประชุมนะครับก็เลยทำให้องค์ประชุมไม่ครบครับสุดท้ายประธานวุฒิเนี่ยต้องเดินทางไปขอคุยขอเคลียร์ในห้องเลยนะครับอ่ะไปที่คุณคนสุราษฎร์ครับสวัสดีครับคุณคนสุราษฎร์ครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์
เป็นยังไงบ้างจะพูดเรื่องไหน190หรือจะเอาเรื่องวุฒิวันนี้
เอาเรื่องสวนะครับอาจารย์
เรื่องสวใช่ไหมเพราะมันเป็นประเด็นร้อนใครๆก็อยากพูดเรื่องนี้แหละ
เพราะตอนนี้ยังไม่จบเลยครับ
ในมุมของคุณคนสุราษฎร์คิดว่าทำถูกไหม40 สวทำถูกไหมวันนี้
ก็มีสิทธิ์นะครับเขามีสิทธิ์
เขามีสิทธิ์ที่จะทำใช่ไหม
ครับมีสิทธิ์ครับมีสิทธิ์ ใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ คือต่างฝ่ายต่างมีเหตุผลนะคุณคนสุราษฎร์ทางประธาน
ก็ใช่ครับ
นิคมก็อาจจะบอกว่ามีคนอยากให้วุฒิสภาเนี่ยตอนนี้เป็นความหวังสุดท้ายของประชาชนด้วยไปที่จะคว่ำร่างนี้
มันความหวังไงครับสภานี่ไอ้วุฒิสภานี่ความหวังไงครับ
ครับ
มันจะเป็นความหวังได้ยังไงครับก็คือ
ก็ไม่รู้ฟังจากท่านพูดถ้าบอกว่าแหมอาจารย์จากธรรมศาสตร์ประชาคมธรรมศาสตร์ก็เดินมายื่นทางมายื่นหนังสือจุฬาก็มายื่นหนังสือประธานวุฒิให้ช่วยหาทางออกให้กับประเทศ
อาจารย์
ครับ
ตอนนี้ในสภานี่ก็ยังไม่จบเลยเนี่ยขนาดไอ้ เสียงไม่พอนี่ก็ยังประชุมกันอยู่เนี่ย
อ๋อเหรอฮะ
ครับ
เขาหารือกันมั้งอ่ะมันคือมันประชุมอย่างเป็นทางการเป็นเรื่องไปดาวไม่ได้หรอก
ก็คือใช่ครับหารือครับเมื่อก็ลงมติกันไปเมื่อกี้เนี่ยบอกว่าไม่เอาไม่รับไม่เอาไม่รับ ก็คือยังไงครับอาจารย์ ก็คือเขามีมติเมื่อก่อนนี้
ก็พูดกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเพราะว่ามันจะไม่มีผลหรอกเพราะว่ามันไม่ครบองค์ประชุมไง
ก็ใช่ครับแต่ว่าคือเขาสร้างภาพไงอาจารย์ ใช่ไหมครับให้ดูว่าเนี่ยแข่งขัน จะลงมติคว่ำ
ครับ
รัฐธรรมนูญนี้ใช่ไหม